เด้เห็ดเผิ่งหวานยังมีให้เก็บอยู่เด้อนี่พี่น้อง นี่สองดอก อุ้ยพ่อให้เก็บเด้อพี่น้อง เห็ดยังไม่เกิดเลยเด้อพี่น้องว้ายตะปุกตุปิอยู่ ตัดขาพี่น้องเบิ่ง ว้ายเกิดยังคอยอยู่เด้อนี่ ตัดขาเบิ่งพี่น้องไป เอาเสื้อมันไว้อืม เห็นบ่อืม เสื้อมันไว้พี่น้อง เกิดปีหน้า เกิดปีหน้ามันก็จังสิได้มีอีก เร็วเด้อพี่น้องค่อยฟ้าว ฟ้าวฟ้าวพี่น้องตุกกีบกันเสียดายบ่ได้โดนโดน อืม ปุดปุดอิดปิดโอ้ยปีนี้ทางอันสวีเดนตอนใต้เกิดซาพี่น้องเฮ็ด เดือนตุลาเด้นี่ รอบที่สองหรือรอบที่สามล่ะอืม จังสิไปล้างเอาพี่น้อง โอ้ยพอดีแกงเป็นก้ำเป็นก้ำเนาะ เบิ่งพี่น้อง ตัด หนอนก็มีแต่ว่าโอ้ยงามอีหลี วันนี้วันเสาร์พี่น้อง สิไปเฮ็ดงานต่อบ่วันนี้เฮ็ดเผิ่งขาไล่หัวขาด เนี่ยอันนี้ก็แซ่บคือกันนี่เฮ็ดเผิ่งขาไล่พี่น้อง อืม กำลังแซ่บ เผิ่งขาไล่พี่น้อง เกิดอยู่เด้ ตอนแรกนึกว่าสิบ่เกิดแล้ว พี่น้อง นะดอกสุดท้ายต่อต่อพี่น้องต่อ พี่น้องโอ้ยแล้วก็คิดว่ามันบ่เกิดเด้ ดอกนึงพี่น้อง พอดีงาม กบไปพร้อมเด้อ เฮียพี่น้องหัวหลุดไปบ่ โอ้ย โอ้โห ใหญ่แกงหนึ่งผุนเด้นี่ ได้แกงหนึ่งพี่น้อง ได้แกงหนึ่งผุนเด้ใหญ่งามพร้อมแปดตุลาคมพี่น้องยังเกิดอยู่ เนี่ย ค่ะ ขายังแน่นๆอยู่เด้อพี่น้อง ตัวอันนี้สิบ่เอาไปดอกนี่ มันหนัก หนักกะตา อืมกินได้อยู่พี่น้อง เห็ดเกิดซ่านึกว่าสิบ่เกิดแล้ว นี่พี่น้อง เสือมันบานไว้พี่น้อง ดอกเดียวอันแกงได้เป็นหม้อพี่น้อง โอ้มีแต่ขี้ดิน ที่กันอยู่บัดนี้ เอ้าได้ดอกหนึ่ง เอ้ามีได้ดอกหนึ่ง อันนี้กินก็เอาอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิไปเล็มเอาอยู่บ้านดอก <laughs> มันไง ขา หวานพอดีแซ่บ อ้าวในน้ำใหม่มั้งเนี่ย ดอกน้อยๆพี่น้องว่าสิบ่เอาก็เอา พอดีแกงเป็นกำเป็นกำสิไปแกงแลง เท่าแล้ว อ้าย สองดอก ขามันยังแน่นอยู่เด้อพี่น้อง นี่ฟองน้ำนี่ลอกออก มันหนักกระตาลอกออกโลดบ่ต้องไปเสียดายมันคันมีเวลาเด้อถ้าบ่มีเวลาก็บ่ต้องลอก อืมเนี่ยพี่น้อง อืม จะไปแต่งเอาอยู่บ้านอืม เด้อพี่น้อง สิเมือบ้านแล้ว สองดอกสุดท้ายพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ โอ้เฒ่าละ นั่นมื้อนี้พี่น้อง สิเก็บไว้แต่กินแล้วก็แจกหมู่นำแหน่พี่น้อง